ประเทศไทย เราสร้างขยะมากถึง 78,000 ตันต่อวัน
ฮัลโหลพี่สิงห์สวัสดี
สวัสดีครับผม โอ้โห แยกไปพร้อมมาก
เรียบร้อย
ได้ขวดกระป๋องกระดาษ เดี๋ยวจัดการต่อให้นะฮะ
Thank you มากเลยพี่
สุดยอดมากครับผม
ฮะ
ไปขึ้นหลัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือขยะของคุณ คุณมี3ทางเลือก แยกขยะ ไม่แยกขยะ หรือว่าทิ้งเรี่ยราดปล่อยให้เป็นมลพิษ และสิ่งที่คุณเลือกจะทำกับขยะเหล่านั้น จะส่งผลเป็นลูกโซ่ไปไกล ขยะจะกลายเป็นของที่มีมูลค่า หรือจะกลายเป็นมลพิษ ขยะเหล่านี้สามารถเป็นได้ทุกอย่าง ทั้งวัสดุรีไซเคิล ทั้งปุ๋ย หรือแม้กระทั่งพลังงาน ทุกอย่างเริ่มต้นที่ทางเลือกของคุณ ด่านแรกของการแยกขยะในประเทศไทย มาจากคนที่เราคุ้นเคยกันดี ซาเล้งหรือคนขายของเก่า ทั่วประเทศไทยมีซาเล้งอยู่มากกว่า1 ล้านคน ส่วนใหญ่ขยะที่เก็บมามันเป็นยังไงปนไปหมดเลยเหรอครับ
ปนค่ะปนกันคือเราไปเก็บจากกองที่เขามาทิ้งหรือทิ้งหน้าบ้านเนี่ย แล้วก็ไปแยกจากถังของเขามาเขาทิ้งปนมาแล้วก็มาแกะถุงแล้วก็แยกเอาพลาสติกเอากระดาษเอาอะไรใส่รถมาแล้วก็มาแยกคัดที่บ้านเราอีกทีนึง
และคนอีกกลุ่มที่ช่วยเก็บขยะไปรีไซเคิลก็คือพนักงานรถเก็บขยะนั่นเอง ทุกๆวัน พวกเขาจะแยกเอาขยะรีไซเคิลเก็บไว้ที่กล่องเหล็กหน้ารถขยะ ซึ่งมีอยู่ในรถขยะแทบทุกคัน แล้วที่คนชอบคิดว่าแยกขยะไปก็ไปเทรวมกันนี่มันจริงไหมครับ
มันก็ อาจจะจริงบ้างครับอาจไม่จริงบ้างบางคนเขาก็แยกมาให้ก็ดีไป ถ้าแยกให้ดีทุกครัวเรือนก็ดีอ่ะ ง่ายดีใกล้โอกาสเก็บด้วย เร็วด้วยถ้ามันเป็นไปได้นะถ้าแยกแต่ต้นทางนะ
รายได้ของซาเล้ง มาจากการเก็บขยะที่รีไซเคิลได้ไปขาย หากแยกมาดี ซาเล้งก็เก็บง่าย
ถ้าเราแยกฝาออกอย่างขวดน้ำเรามาแยกฝาออกเราก็จะได้เป็นอีกรีไซเคิลหนึ่ง
อ๋อยิ่งแยกละเอียดยิ่งราคาดี
ยิ่งละเอียดยิ่งราคาดี
เพราะงั้นขยะนี่จะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อประเภทมาถูกคัดแยกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จะมีราคาต่อเมื่อประเภทที่มันถูกคัดแยกออกมาเป็นของใครของมันแล้วมันจะมีราคาทันที
ขายได้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ประมาณสัก600-700แล้วครับก็แบ่งๆกันซื้อนงซื้อน้ำซื้ออยู่ซื้อกินเวลาทำงานนะครับ
โอเคเงินไม่ได้เข้ากทมใช่ไหมเงินเข้าพวกพี่ใช่ไหมครับ
ครับครับช่วยใช้จ่าย การอยู่การกินพวกผมนี่แหละครับ
ขยะที่ซาเล้งกับพนักงานเก็บขยะเก็บไปเอาไปขายให้ใครและไปไหนต่อ คำตอบก็คือร้านรับซื้อของเก่าหรือว่าร้านรีไซเคิล ธุรกิจที่เป็นตัวกลางนำขยะจากชุมชนไปสู่โรงงาน
ส่วนใหญ่ที่รับซื้อเนี่ยก็จะมีเศษแก้วเศษกระดาษพลาสติกโลหะเหล็กนะครับประมาณ5อย่างเศษแก้วเราจะส่งที่โรงหลอมฮะเพื่อแยกบดหรือโม่แล้วก็หลอมขึ้นรูปใหม่อีกทีนึงกระดาษเนี่ยเราจะส่งโรงต้มตีเนื้อเยื่อขึ้นรูปใหม่พลาสติกเราจะส่งโรงโม่เพื่อไปคัดแยกเชื้ออีกทีหนึ่งแยกเชื้อเสร็จแล้วโม่ทำเป็นชิ้นเล็กส่งโรงหลอมโลหะก็จะแยกเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเช่นทองแดงสแตนเลสอลูมิเนียม เหล็กเราจะทำการตัดสั้นแล้วก็ส่งโรงหลอมเหล็กขยะรีไซเคิลไม่มีโอกาสที่จะหมดไปจากบ้านเราเพราะว่ามันมีการผลิตมีการใช้แต่ถ้าเกิดไม่มีการซื้อขายขยะเมื่อไหร่ตัวนี้จะเป็นภาระให้กับหน่วยงานรัฐ
ซึ่งขยะใดๆก็ตามในประเทศเรานะครับที่ไม่ได้ถูกรีไซเคิลเนี่ยก็จะมุ่งตรงสู่บ่อขยะ ซึ่งบางที่ก็เป็นของรัฐ บางที่ก็เป็นของเอกชน ซึ่งที่บ่อขยะเหล่านี้เองครับที่ขยะจะถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังงานในรูปแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันฮะ และที่นี่คือบ่อขยะครับ บ่อขยะคือจุดหมายปลายทางสุดท้าย ของขยะทุกชิ้น ที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการรีไซเคิล ไม่ได้ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีการคัดแยกอย่างถูกต้อง ทุกอย่างโดนมาเทรวมในภูเขาขยะแบบนี้ และทุกแห่งกำลังสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ประเทศไทย ไม่มีระบบคัดแยกขยะโดยภาครัฐ กระบวนการรีไซเคิลเกือบ 100% เป็นธุรกิจของภาคเอกชน หน้าที่ของรัฐ คือรวบรวม จัดการ และกำจัดขยะ หน้าที่เหล่านี้เป็นหน้าที่ที่กระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดการดูแล ซึ่งบางที่ก็จัดการกันในระดับตำบล บางที่ก็ในระดับจังหวัด และนอกจากนั้นยังมีอีกหลายบ่อที่เป็นของเอกชน แต่ขยะที่มาถึงบ่อนะครับก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์แล้ว ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าบ่อขยะแต่ละที่เนี่ยมีการจัดการอย่างไร บ่อขยะหลายแห่งครับเปิดให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเดินมาเก็บหาของเก่าไปขาย ซึ่งเป็นขยะรีไซเคิลอะไรก็ตาม ที่หลุดมาจากกระบวนการคัดแยกในด่านแรกที่ผ่านมือของซาเล้งแล้วก็พนักงานเก็บขยะมาแล้ว หรือบ่อบางแห่งนะครับก็มีการแยกขยะต่อด้วยตัวเอง ดึงขยะรีไซเคิลออกไปขาย หรือว่าร่อนขยะอินทรีย์เอาไปทำปุ๋ย แต่สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ ขยะเนี่ยเป็นสิ่งที่เก็บพลังงานเอาไว้จำนวนมากมาย ซึ่งถ้าเราสามารถจัดการกับขยะได้อย่างถูกวิธีเนี่ยเราจะสามารถนำเอาพลังงานเหล่านั้นกลับออกมาใช้ได้ครับ
ด้วยคนไทยมีอายุขัยมากกว่า 70 ปี ผลิตขยะได้ 40-45 ตัน ถ้าเอา 40 ตันถึง 45 ตันขยะมูลฝอยมาผลิตเป็นไฟฟ้า สามารถทำให้ทีวีจอ LED 40 นิ้ว เปิดได้ต่อเนื่องถึง 10 ปี
พลังงานจากขยะมีหลายแบบ แบ่งหลักๆได้ 3 ประเภท 1. Incineration หรือการเผา คือการกำจัดขยะด้วยการเทขยะรวมทุกชนิดเข้าไปในเตาเผา แล้วเอาความร้อนที่ได้ไปใช้ผลิตไฟฟ้า ซึ่งนี่เป็นวิธีการกำจัดขยะใหม่ที่เกิดขึ้นวันต่อวัน สิ่งสำคัญของโรงไฟฟ้าแบบนี้ก็คือ ต้องมีการควบคุมมลภาวะให้ได้มาตรฐาน ทั้งอากาศที่ปล่อยออกมาทางปล่อง หรือว่าจากน้ำชะของขยะที่ไหลออกมา
คือมากกว่า 60% คือเศษอาหารนะครับคือมาจากครัวเรือน แล้วก็อาจจะมีพวกพลาสติกกระดาษเศษไม้ใบหญ้าต่างๆปนมาอยู่ด้วย
2. ไบโอแก๊สหรือก๊าซชีวภาพ คือการดึงเอาพลังงานจากขยะที่ถูกฝังกลบไปในบ่อขยะแล้วออกมาใช้ โดยขยะนั้นเวลาย่อยสลายจะปล่อยก๊าซชีวภาพออกมา ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญก็คือก๊าซมีเทน ที่สามารถเอาไปใช้สร้างพลังงานความร้อน และนำกลับมาผลิตไฟฟ้าได้ การใช้พลังงานจากขยะด้วยวิธีนี้ ยังเป็นการป้องกันไม่ให้ก๊าซมีเทนลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
คือกรรมวิธีเนี่ยก็จะมีทั้ง ขุด ลงไปในแนวดิ่งหรือในแนวนอนได้ เป็นการรวบรวมแก๊ส ให้มาสู่การรวบรวมให้มากที่สุดเท่านั้นเอง
3. RDF Refuse Derived Fuel หรือเชื้อเพลิงที่สร้างมาจากขยะ วิธีนี้ สามารถใช้จัดการกับขยะเก่าที่ถูกฝังกลบมาหลายสิบปี จนสารอินทรีย์ย่อยสลายและความชื้นระเหยหายไปหมดแล้ว หรือจัดการกับขยะใหม่ที่มีการแยกมาดีพอสมควร จนให้ค่าความร้อนในการเผาได้ตามมาตรฐาน RDF อาจจะมาในรูปแบบของก้อนขยะที่ถูกบีบอัดมา หรือเป็นแท่งแข็งๆที่สร้างมาจากขยะบดที่ถูกอัดแน่น สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งผลิตไฟฟ้า หรือเผาเอาความร้อนโดยตรง ไม่ต่างกับเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆ
RDF ที่ดีต้องมีค่าความร้อนสูง มีส่วนผสมของสิ่งที่ไม่ต้องการน้อย เช่นเศษดิน แล้วก็สะดวกต่อการขนส่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญคือต้องมีความชื้นน้อยนะครับ เพราะว่าจะได้ให้ค่าความร้อนต่อปริมาตรเนี่ยเยอะที่สุด
นอกจาก 3 วิธีนี้ ยังมีอีกหลายวิธีที่กำลังพัฒนากลายเป็นทางเลือกการผลิตพลังงานจากขยะในอนาคต เช่น วิธีไพโรไลซิส หรือการเปลี่ยนขยะพลาสติกที่ผลิตมาจากน้ำมัน ให้กลับกลายเป็นน้ำมันอีกครั้ง
ต้องเข้าใจว่าพลาสติกเนี่ยทำมาจากน้ำมันนะคะ แต่ถ้าเราใช้กระบวนการไพโรไลซิสมาแปรรูปเนี่ยเราจะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ขยะ 1 ตันนะคะจะได้น้ำมันดิบไพโรไลซิสเนี่ยประมาณ 1,000 ลิตร และใน 1,000 ลิตรเนี่ยจะได้น้ำมันดีเซลประมาณ 700 ลิตร ก็ประมาณ 70% นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเบนซิน แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆ อย่างเช่นพวกแนฟทาเป็นพวกอื่นๆนะคะ
พลังงานหมุนเวียนเนี่ยฮะใช้แล้วเนี่ยสามารถกลับมาใช้ได้ใหม่ อย่างเช่นลมแสงแดดเนี่ยที่ได้มาจากธรรมชาติแต่พลังงานขยะเนี่ยเป็นพลังงานหมุนเวียนที่เกิดประโยชน์ทางด้านข้างเคียงมากกว่า ไฟฟ้าจากขยะเนี่ย จริงๆเนี่ยมันแพงกว่าไฟฟ้าที่ผลิตจากไอเชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาตินะแต่ว่าถามว่ามันสามารถเอาไปแทนหรือเอาไปทำอะไรต่างๆได้หมดแล้วว่ามันตอบได้เลยว่ามันไม่มันต้องมาจากไอตัวต้นทางด้วยถ้าคุณทิ้งเยอะคุณทิ้งไม่ดี คุณก็เสียค่ากำจัดแพงเพื่อที่จะได้โรงกำจัดขยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าคุณทิ้งดีการกำจัดขยะมันก็จะทำได้ง่าย ไม่เสียค่าทำให้สิ่งแวดล้อมดี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
พลังงานขยะเกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์ใช้แล้วเหลือแล้วต้องกำจัดทิ้ง แต่แน่นอนวิธีดีที่สุดในการกำจัดขยะไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ reduce reuse recycle และอีกอื่นมากมายที่ก่อนจะมาถึงที่แห่งนี้คือที่ที่ต้องเปลี่ยนเป็นพลังงานอีกทีหนึ่ง อันที่จริง ในบรรดาบ่อขยะกว่า 2,600 แห่งในประเทศไทย มีเพียงแค่ 400 กว่าแห่งเท่านั้นที่สามารถจัดการได้อย่างได้มาตรฐานไม่ให้เกิดมลภาวะรั่วไหลลงสู่ธรรมชาติหรือว่าชุมชน และยิ่งมีน้อยกว่านั้น ที่สามารถสร้างพลังงานจากขยะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่มาจากขยะเนี่ยนะครับ ฟังดูเผินๆก็เหมือนเป็นเรื่องที่ ยอดเยี่ยมมากนะฮะก็คือกำจัดขยะด้วยได้พลังงานด้วย แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ขึ้นอยู่กับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีพอๆกันด้วยนะครับ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีพอนะครับ ก็จะเหมือนกับกองขยะข้างหลังผมนี้นะครับ ที่โรงไฟฟ้ามาเปิดข้างๆ แล้วสุดท้ายส่งผลกระทบต่อชีวิตคนที่อาศัยอยู่แถวนี้มากมายครับ ปัจจุบันกรุงเทพมหานคร ผลิตขยะมากกว่า 10,000 ตันต่อวัน แต่กลับมีโรงไฟฟ้า ที่รับรองการเผาขยะได้เพียงแค่วันละ 500 ตันเท่านั้น นอกจากนั้นประเทศไทยยังติดอันดับท็อป 10 ของโลก ในฐานะประเทศ ที่ปล่อยขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุด บางอย่าง เริ่มได้ที่ตัวเรา แต่บางอย่าง ก็เป็นเรื่องของโครงสร้าง ภาครัฐ ต้องมีบทบาทมากกว่านี้ ในกระบวนการจัดการคัดแยกขยะแทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดและราคาขยะที่ขึ้นลงตลอดเวลา การสร้างพลังงานจากขยะ ต้องครอบคลุมทุกพื้นที่และได้มาตรฐานมากกว่านี้ และสำหรับประชาชนไทย การแยกขยะ ยังคงเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นชินและยังคงคิดเสมอว่า แยกไป ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้าย ก็เทรวมกันอยู่ดี
ขยะถ้าเราจัดการไม่ดี ขยะก็กลายเป็นนางมันร้าย
เมื่อขยะไม่ถูกคัดแยก ไม่ถูกรีไซเคิล ไม่ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน สิ่งเดียวที่ขยะเป็นได้ก็คือ มลพิษ มลพิษในดิน มลพิษในน้ำ มลพิษในอากาศ มลพิษในสัตว์ มลพิษในพืช มลพิษ ในร่างกายของเราทุกคน เรา คนไทย เราต้องทำให้ดีกว่านี้ให้ได้ มาร่วมเดินทางติดตามเส้นทางของขยะกันต่อใน Waste Journey ตอนที่ 3 ปลายทางของขยะที่ทุกคนเลือกได้กับโตโน่ภาคินเร็วๆนี้ทาง Instagram ของคุณโตโน่ครับผม สำหรับแฟนๆชาวเถื่อนทุกท่านนะครับสารคดีสั้นชุด Waste Journey นี้เป็นเพียงแค่ตัวเรียกน้ำย่อยเท่านั้นครับผมเรื่องขยะเราจะไปให้สุดยิ่งกว่านี้ครับผมรอติดตามภาพยนตร์สารคดีเต็มรูปแบบเรื่องแรกของเถื่อน Channel ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกมิติของคำว่าขยะในประเทศไทย ติดตามได้ทางเถื่อน Channel